เฮ้ยซัดไปแล้วเหรอ
เออ
โอ้ไวมาก
รอทำไมอ่ะ เอ้
โอ้โหเยียบเลยเยี่ยบ เดี๋ยวผมนี่
พี่
แหพี่มันได้ไงแห
นี่ โอ้ยดูครับ
พี่ เนี่ยไซส์
ตัวใหญ่ด้วยเออมีตัวใหญ่เข้ามาด้วยนะ
แหผมตามันใหญ่
อืม
แหพี่ได้ไซส์นี้เรียกมาเลย
ปิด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 นู่นก่อนปิด
พี่แมงตัวนี้โคตรใหญ่เลยเนี่ย
อืม พี่ส่งถ่ายให้ พี่นีดูอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอานี่มา
มันมันมันเมื่อคืนมันรุ่นนี่แหละพี่ชีวิต วิถีชีวิตบ้านริมน้ำเวลาเรือไม่ออก
เป็นไงเป็นไงเรียกมา
ก็หากินนี่แหละ
เรียกมานี่คุ้มเลยไหมรอบนี้
อ่าปิ้นปิ้น อืม มาครับวันนี้เรามาเหวี่ยงแหกันอีกแล้วนะครับปลามันเข้าเป็นปลากระบอก เดี๋ยวเตรียมแหก่อน ปลากระบอกเข้าครับ เตรียมแหกันนี่ แหสี่เซนของเราไม่รู้จะได้ตัวเปล่า นะครับ ลูกมันอยากเบาไปหน่อยนะครับไม่ใช่ฝูงปลาดักแบบวันนั้นนะครับเป็น นี่ ฝูงปลากระบอกมันเข้านี่ ไม่รู้จะทันหรือเปล่าน้ำมันเยอะด้วย เห็นไหมครับฝูงใหญ่ ดำปื้อเลย เดี๋ยวจะลองดู นะครับ เดี๋ยวผมจะลองว่านดู ว่า มันจะลงทันไหมปลากระบอกมันเร็วครับไม่เหมือนปลาดัก มา ถีชีวิตบ้านริมน้ำของเรา ต้องรอให้ฝูงปลามันออกนี่นี่ฝูงใหญ่ เห็นไหมเห็นไหม ทันเปล่าไม่รู้ครับ น้ำมันมันมันลึกด้วย รู้ทันเปล่าไม่รู้ ปลากระบอกมันเร็วครับ อุ้ย ขึ้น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  ชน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  ชนครับชน โอ้ ชนครับชนครับ เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ เยอะอยู่ครับเยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะอยู่ครับ นะมามา จะให้มันเข้าเผาเยอะๆก่อน นะครับ พอเราสาวในที่สูง ให้มัน เข้าเผาเยอะๆก่อนนะครับ อืมโอ้เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม อืม เข้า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 โอ้โห ดูครับโอ้โห ปลากระบอก
เฮ้ยซัดไปแล้วเหรอ
เออ
โอ้ไวมาก
รอทำไมอ่ะ เอ้
โอ้โหเยียบเลยเนี่ย เดี๋ยวผมนี่
พี่
แหพี่มันได้ไงแห
นี่ โอ้ยดูครับ
นี่กระบอก เนี่ยไซส์
ตัวใหญ่ด้วยเออมีตัวใหญ่เข้ามาด้วยนะ
แหผมตามันใหญ่
อืม
แหพี่ได้ไซส์นี้เรียกมาเลย
ปิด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 นู่นก่อนปิด
พี่แมงตัวนี้โคตรใหญ่เลยเนี่ย
อืม พี่ส่งถ่ายให้ พี่นีดูอ่ะ
โอ้โห
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอานี่มาใส่
มันมันมันเมื่อคืนมันรุ่นไหนรุ่นนี้ปะ
เมื่อคืนไม่ไม่ไม่เมื่อคืนตัวเล็กกว่า
เหรอ
เนี่ยวันนี้ใหญ่
เออนะครับ นี่แหละวิถีชีวิตบ้านริมน้ำครับ
โคตรใหญ่เลยเนี่ยตัวนี้
ว้า
Very good
เฮ้ยทำไมมัน
นี่
กล้องสลับกล้อง
เออ
พี่เรือนี้เป็นไง
เออเออ เนี่ยได้ได้ยัง
ไหนนะ เห็นไหม
โอ้บังบังตัวเองไม่ไม่
เยอะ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 อยู่นู่น
เออบังตัวเอง
นู่น
โอ้โหตัวนี้สะใจจริงๆ
โอ้ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อาทิตย์
เออเดี๋ยวผมเข้าคอน
อืม
เฮ้ยโอ้โห
นี่นี่ตัวนี้ก็ใหญ่นี่ นี่ นี่
เรื่องนี้ใหญ่กว่า
อืม
สะใจเลยรอบนี้
อืม
กลางวันนี่คงแตกบึ้งเนาะ
อืม
หวานไปนี่ฝูงหนึ่งก็ได้ประมาณสองตัว
อืม
รอบนี้เก็บเรียบ
เอาเก็บเลยเก็บเลย
เก็บปลดเลยปลดเลย นี่
เดี๋ยวนะ
ปลดเลยปลดเลย
อันนี้ปนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมแฝนแห
เอ้ยแฟนดีกว่า
เดี๋ยวแฝน แฝนแห สอด ใต้คานนี่แหละแล้วก็แฝนเอา จะได้ง่ายต่อการปลดอ้าวเอาตะกร้าอันนั้นเลยพี่
ลองนะ
อ่าตะกร้าลองเลย
ได้
อุ้ยเอา เดี๋ยวแล้วร่วงนะ
ไม่ไม่ปิ้นเผาไง
กินเอา
อย่างนี้ไงปล่อยปล่อยนี่ไงไล่อย่างนี้ไง
อืม
ไล่อย่างเงี้ย อืมเนี่ยเดี๋ยวค่อยปิ้นเผาเอา
เออ เออ เออ
แต่ละเม็ด โอ้
โอ้โห
นี่แหละพี่ชีวิต วิถีชีวิตบ้านริมน้ำเวลาเรือไม่ออก
ไงเป็นไงเรียกมา
ก็หากินนี่แหละ
เรียกมานี่คุ้มเลยไหมรอบนี้
อ่าปิ้นปิ้น
โอ้
ปิ้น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 อ่ะปิ้นปิ้น นี่
อืม
จะปลดทีละตัวมัน
มัวจับ ไม่ทันกินเนี้ย
อืม
เดี๋ยวนี่ในนี่จนตัวเล็ก
อืม
โทรศัพท์
อืม
จับเราเยอะตัวเล็กตัวน้อย
สะใจสะใจ
ครับ
อือหือเติมเดียวโอ้โหจาระเม็ดก็เข้าพี่เนี่ย จาระเม็ดอ่ะ
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โทรมาละห้าทุ่มเจ๊เข้ามาละ
จาระเม็ดหูช้างมั้ง
บัวพอมีนี่วานแหนี่โตเย็นยังเงา
หูช้างมั้ง
โตเย็นขนาดเลยเนี่ย ผมโทรห้องมาว่าหันนี่ฝูงหนึ่งโทรห้องมา
มาแล้วเอาโอนมาก่อนนี้
เออเออที่เราล้อมอ่ะ
เออ หมดแล้ว
อืมยังเดี๋ยวรอให้มันเข้ามาอีก
มันมาเข้าเป็นรอบรอบ
อืม
ตัวเล็กก็ไปซ้อนตัก
อืม
เลยจะตักมาแกงเนี่ยเราไม่ดอง
ไม่มีน้ำล้างมือ
มีนี่ไงน้ำน้ำก๊อกน้ำเราอยู่นั่น
ไฟมันล่อมา
มาลงหรือเปล่า
ได้แล้วแม่
อย่างนี้แหละมันเข้าเข้ามาหลงเข้ามาตลอด
อุ้ยทำไมน้ำเรามาตอนเที่ยงมันเหลืออีกมันขึ้นขนาดนี้เลย
โอ้ตัวใหญ่ มีใหญ่ตัวเดียวน่ะ
นี่ไง มีโคนด้วยนะแม่ นี่ไงโคนด้วย อืมมีอะไรจระเข้หรือหูช้างเนี่ย หูช้างวะ
อืมอืม
ใช่ปะ
ช้าง
อืม เหมือนคล้ายๆจระเข้เนาะ
อืม ช้าง
อืม นี่ก็โอแล้วเนี่ย ได้แกงนั่นเนี่ย
นอนแล้วเหรอ
เวลานอนคือสามทุ่ม
ซื้อซื้อ ซื้อ
เวลานอนไม่หลับ
ซื้อหน่อไม้ ซื้อหน่อไม้รอเลยแม่ได้กินแล้ว
เวลาตื่นกี่โมง
ปลากระบอกครับ ใส่กำลังต้มเลย ถีชีวิตบ้านริมน้ำนะครับ แล้วแต่โอกาสและจังหวะ รอครับรอฝูงปลาเข้ามาแล้วก็รอก็หวาน